น้องนิว
อะไร
พาพี่มากินที่เนี่ยมากินอะไรอ่ะ
ที่นี่เขาดังพิซซ่าเตาถ่านนะเคยกินปะเนี่ยนารู้จักพิซซ่าปะเนี่ย
ไม่รู้แต่ไปเถอะมา หิวแล้ว
On the top of satisfaction. If sun around, shades in the darkness, summer attraction pounding in my veins. Time does not exist.
จากไต้หวัน
ค่ะ
มาจีน
ค่ะ
แล้วจากจีนไปไหนต่อครับ
ไปญี่ปุ่นค่ะตอนนี้คือเหมือนกับจะหนักไปทางการไปญี่ปุ่นบ่อยไปทุกทุกเดือนนะคะไปกลับไปกลับไปทำงานไป อะไรเงี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอัดเสียง
ยังกับ โอ้
ธรรมเนียมที่ญี่ปุ่นเขาจะแบบค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนกว่าประเทศอื่นคือเหมือนสมมติแบบว่า อะไรล่ะเขาจะชอบแจกนามบัตรใช่ไหมเวลาเจอกันแนะนำตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับสองมือถ้ารับมือเดียวเนี่ยจะดูเหมือนไม่เคารพเขา
อืม เฮ้ย
แล้วอย่างคนไทยเวลาได้นามบัตรมาก็จะเก็บใส่ในกระเป๋าเลยเพราะกลัวหายใช่ปะแต่ญี่ปุ่นไม่ได้สมมติเรานั่งคุยกันที่โต๊ะอย่างเงี้ยเขาให้นามบัตรมาอ่ะโค้งโค้งโค้งทักทายเสร็จเราก็ต้องวางบนโต๊ะด้วยสองมือคือเหมือนเป็นการให้เกียรติ
อืม อย่างเงี้ย
ให้เกียรติเขา
เหรอ
ไม่ต้องเหยียดแปะอย่างนั้นอันนั้นเขารู้ว่าไม่จริงใจ
เฮ้ยแปะอย่างงี้มาแปะอย่างงี้แล้วก็
อันนี้หาเลขอันนี้ที่ไทยอ่ะไม่ใช่
อ๋อ
ก็วางไว้แล้วเหมือนคุยคุยเสร็จแล้วค่อยเก็บ เหมือนเป็นการ
ให้เกียรติเขา
ให้เกียรติเขาซึ่งหลายๆอันเราก็ต้องปรับตัวตามเขาเหมือนกัน
อยากจะถามสักคำถามจริงๆถามเธอคิดยังไงกับฉันแค่เป็นเพื่อนคุยกัน หรือมีความพิเศษซ่อนไว้ อยากจะรู้จริงๆรู้ใจเธอ ขอขอฉันรู้
แต่ว่าชอบความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะความกระจุกกระจิกของญี่ปุ่นอะเป็นระเบียบเหมือนแบบประเทศเขาค่อนข้างจะเป๊ะมากเรื่องการพยากรณ์อากาศในแต่ละวัน ทุกคนจะต้องแบบตื่นมาดูข่าวพยากรณ์อากาศว่า
เนาะ
วันนี้ฝนจะตกไหมคือถ้าบอกว่าตกก็ตกจริง
แล้วถ้าบอกเอาอยู่อะ
ๆอุ้ยไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบที่เก็บร่มตามร้านสมมติร้านอาหารเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นล็อกๆไว้เก็บร่มเป็นระเบียบอืม
คือเอาง่ายๆเลยว่า รายการ อะไรนะเขาเรียกว่ารายการพยากรณ์อากาศเขาเนี่ยแม่นมาก หรือเปล่า
ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นต้องคอยตามข่าวอากาศตลอดเพราะว่าเดี๋ยวมีบางทีมีแผ่นดินไหวล่าสุดที่ไปเจอแผ่นดินไหวไม่รู้ตัว
เนาะ
อยู่บนโรงแรมอยู่ในห้องน้ำแล้วมันก็แบบดืดดืดดืดโยกโยกเบาๆนึกว่าใครมาเขย่าห้องน้ำวะคนโง่ว่าใครมาเขย่าห้อง
ใช่เหรอใช่แผ่นดินไหวเหรอ
ใช่แผ่นดินไหวพอหลังจากนั้นประมาณสิบวิข่าวในทีวีตัดเป็นข่าวปั๊บแล้วบอกว่าเมื่อเวลาสิบโมงนี่นี่เกิดเหตุแผ่นดินไหววัดได้ สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์อะไรเงี้ยคือมันยังเบาๆไง
อืม
ซึ่งพี่ที่เป็นล่ามที่นั่นบอกว่าเขาจะเป๊ะมาก บางบางครั้งแบบมันแรงเขาจะออกข่าวว่าให้ทุกคนหลบอยู่ใต้โต๊ะ
อืมอืม
อืม
ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะที่แผ่นดินไหวที่เจอเออ
ที่เราเจอใช่
รู้สึกไงบ้าง
ยังไม่รู้ว่าใครมาเขย่าห้องน้ำไม่รู้เลยเลย
มันมันมันขนาดไหนอะขนาดไหนอะ
ปังปันอยู่ ก็อย่างเงี้ยเหมือนแบบโต๊ะโยกอย่างเงี้ยแต่มันเป็นห้องนะจริงอ๋อมันเป็นตึกมันเป็นห้องแล้วมันก็โยก
เออเออ
อืม
แปรงฟันอยู่งี้อย่างนี้เลยป่ะ
อันนั้นเยอะไป
อ๋อเหรอ
สี่จุดเจ็ด ยังถือว่าแบบ
เช็ดบิวบิวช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 ิว
ปลอดภัยเออยังถือว่าได้อยู่เพราะว่าตึกเขาแบบแข็งแรงมาก แต่ถ้ามาเป็นตึกบ้านเราอาจจะแบบถล่มไปแล้ว
ๆเออไม่แน่เนาะ
เพราะว่าเขาแบบของมาตรฐานเป๊ะๆนะ
เรากลับมาพูดถึงเรื่องงานเพลงของน้องนิวกันดีกว่า
ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นนักร้องไหม
<laughs> อันนี้เป็นคำถามเลยไม่คำด่า
คำถามคำถาม
在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。
ก็ ไม่หรอกถ้าตอนที่ร้องถามสักคำก็คงไม่ใช่นักร้องว่าพี่เขาเชิญมาร้องในฐานะของนักแสดง
อืมอืม
ซึ่งเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้ร้องเพลงดีหลายๆคนก็แบบเอ้ยร้องหรือบ่นว่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเลยเนี่ยเลย
เออเราน้อมรับอยู่แล้วเพราะว่าเรามันแมนเนี่ยเรารู้ตัวว่าเราแบบไม่ได้อ่าให้เขาวังอะเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้เสียงดีเออแต่ว่าเขาอยากได้แบบความเป็นธรรมชาติของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ๋อแล้วก็ธรรมชาติ
ในเมื่อพี่พี่เขากล้าเสี่ยงหนูก็กล้าร้อง
นะ
อืมใช่แต่ว่าพออันนี้แบบต้องมาทำกับเพลงกับที่ญี่ปุ่นเซ็นสัญญาจริงจังมันก็มันก็ต้อง มันก็ต้องดีขึ้นบ้างแต่แต่มันก็เป็นที่น่าแปลกคือที่ญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้ต้องการให้นิวไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
อ๋อนี่คือเป็น เอ้าเหรอ
อะไรมากมายคือไม่ต้องการให้แบบ ต้องการธรรมชาติ <laughs> ไม่ได้อยากให้เสียงดีไปมากกว่านี้เออหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ที่นู่นเขาอาจจะชอบเสียงวันนี้หรือเปล่าเขาเลยว่าเออมันโอ้เคแล้วน่ารักดี
ไม่รู เขาบอกว่ามันเขาบอกว่ามันธรรมชาติมาก
อ๋อเหรอ
ธรรมชาติกลั่นแกล้งหรือไม่รู้แต่เขาแบบ ไม่ให้เรียนร้องเพลงแต่ว่าหนูก็ขอนิดนึง ไม่อยากให้คนแบบ ว่าเยอะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งที่มันต้องมาเป็นนักร้องจริงๆมันก็ควรที่จะดีกว่าตอนแรก
คนจะเป็นดีว่าใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เอาเหรอ
บ่นนี้ละ <laughs> บ่นบ่นกับมีทำนอง
อัลบั้มใหม่ใช่ไหมก็คือจะเป็นอัลบั้มที่ทำกับญี่ปุ่นโดยตรงเลยหรือเปล่าหรือว่าของไทยด้วย
ก็คือทำที่ญี่ปุ่นแต่ว่าตลาดก็คงจะแบบไปในเอเชีย เหมือนไปทางไต้หวันทางจีนเพราะว่ามันต้องร้องสี่ภาษา
ฮะ
ไทยอังกฤษจีนญี่ปุ่นน่าดูฉลาดมาก <laughs> เราไม่เราไม่ได้
แล้วเออ แล้วร้องไงเป็นคาราโอเกะหรือเป็นอะไร
ก็ก็ต้องเรียนอะค่ะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียนอยู่ภาษาญี่ปุ่นนี่เหมือนสตาร์ทจากศูนย์ภาษาจีนมันพอแบบ คำคำได้บ้างเบาๆ
おやすみのメありかねそれもやばいかな。
昔々あるところお姫様がいてね、王子様と運命の出会い。ตบมือดิตบมือ โอ้
โอ้โหเจ็บเปล่า มาพอดีเลยแล้วตบมือให้พิซซ่า
ขอบคุณค่ะ ตบมือให้พิซซ่าไม่ใช่ให้เรา
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
นั่นแหละ
อือหื
โหนึกว่าชมนิวชมพิซซ่า
อ พอพอแล้ว
ก็อยากจะถามเธอก่อนไม่อยากให้ช้าไป วอนช่วยตอบเร็วๆได้ไหมคือความรักหรือว่าอะไร บอกได้ไหมคนดี แค่อยากจะถามเธอก่อนก่อนเธอล้ำใจ ก็เพราะไม่รู้ทำไมใจฉันตอนนี้
ก่อนจะจากกันดีกว่าในรายการของเรานะเรื่องนี้ดีนะของเราในเมื่อเป็นเรื่องของ คนตัวเล็กๆที่ได้ทำสิ่งใหญ่ๆตามความฝันของตัวเอง
โอเค
เล็กแล้วเนี่ยตัวแค่เนี้ย
หลินปิงเรื่องเล่าของหลินปิง
เออ ไม่ใช่หลินหุ้ย นะ
อ่ะ
น้องนิว มีแรงบันดาลใจอะไรในการที่มาได้จนถึงทุกวันเนี้ย
อืม จริงๆนิวว่ามันเป็นเหมือนกับการที่เราเป็นคนที่โชคดีมากที่แบบมีโอกาสเข้ามาเข้ามาตลอด เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้โอกาสเข้ามาเนี่ยแล้วเราไม่พยายามทำกับมันให้เต็มที่อ่ะมันจะดูไร้ค่ามากในขณะที่คนอื่นพยายามที่จะ ได้มันอ่ะเออแต่เขาไม่ได้แต่พอเราได้แล้วเราก็ต้องรู้จักเราก็เห็นคุณค่าของมันพยายามทำให้มันดีนิวรู้อย่างการเป็นนักร้องเงี้ยนิวรู้ตัวว่าแบบนิวไม่ได้ไม่ใช่คนที่เสียงดีเลย แต่ว่าก็ รู้สึกว่าคนอื่นก็ให้โอกาสแล้วก็ชอบความเป็นธรรมชาติของเราเราก็คงจะแบบต้อง พยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือมีกำลังใจที่ดีมากจากแบบแฟนๆทุกวันนี้นิวมีเขียนบล็อกลงในของที่ญี่ปุ่นก็จะมีแฟนๆที่แบบคอยตามอ่านคอยตามอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ มัน บางทีมันก็อยากทำอะไรตอบแทนเขาบ้าง เพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจให้สิ่งดีๆกับเรามาตลอด แล้วก็อยากจะทำอะไรเพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเอง เป็นของขวัญให้พ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยคนเราเกิดมาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตาย ฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่จะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้เต็มที่กับมัน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือใหญ่ แต่ทำรับผิดชอบมันให้ดีที่สุดจริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดให้ดูดีให้ดูเวอร์นะ
มันจะตัดอะไร
แต่นิวรู้สึกว่าบางทีอะ เออ เรียกว่าอะไรเรารู้สึกว่าเราเราแบบหาตัวเองเจอแล้ว เราชอบทางเนี้ย เราชอบการเป็นการเป็นนักแสดง การได้มาร้องเพลงเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่า ในเมื่อเราหาตัวเองเจอแล้วอ่ะ มันก็อยู่ที่เราต้องลงมือทำให้ดีอย่างภาษาญี่ปุ่นนิวรู้ว่าแบบมันเป็นอะไรที่ยากมาก แต่เหมือนทุกคนกดดันและคาดหวังกับเรามาก ที่ไปมาล่าสุดทีมงานบอกว่าทุกคนแบบรอฟังนิวอยู่นะ แล้วเขาเต็มที่กับเรามาก ทำงานเสร็จแบบ มีช่อดอกไม้มาให้ คือแบบทุกคนให้กำลังใจเราตลอด ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะ ผลักตัวเองขึ้นมาให้แบบ สมกับที่เขาคาดหวังเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องลองลองดูอะค่ะ จะดีไม่ดีอย่างน้อยถ้าเราทำเต็มที่เราก็ไม่มาเสียใจทีหลัง
โอ้โหวิ่งห้อยอะ สิก้อย
ใช่
อืมนี่ก็จัดว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกรูปแบบหนึ่งที่เราน่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองคือใน่
ใช
ความที่เราต้องทำอะไรให้มันดีใช่ไหมเพราะมันมีโอกาสแล้ว
อืม อย่างน้อยก็ถ้าถ้าไม่ทำเพื่อใครก็ต้องทำเพื่อตัวเอง
อืม อยากจะให้ฝากอะไรถึง ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับน้องนิวในประเทศไทยนี้บ้าง
หมายถึงผลงานอะไรเงี้ยเหรอคะ
อ่าผลงานหรือตัวเองหรือว่าอยากจะพูดอะไร
อ๋อก็ อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าเอออย่าเพิ่งไปท้อในการที่เราคิดอยากที่จะทำอะไร บางคนอยากจะเป็นนักร้อง อยากจะเป็นนักแสดง แต่ว่าแบบลองไปประกวดมาหลายเวทีมาก ยังไม่ได้สักที แต่มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่มันเป็นวันของเรา ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็อย่าไปท้อ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำก็ขอให้ทำมันให้เต็มที่ แล้วก็จะรู้สึกว่าเออใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว ดีแล้วที่ได้เกิดมา ขอบคุณมากนะคะ รู้สึก ดีใจทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนเอ่อประกวดดัชชี่ตอนเล่นหนังนะคะจนถึงทุกวันนี้แบบแฟนคลับรุ่นเดอะรุ่นแรกตรงนั้นก็ยังอยู่กับเราอยู่ แล้วทุกคนก็รักในในธรรมชาติของเราในความเป็นเรา คือถึงนิวจะแบบเออบ้าๆบอๆก็ไม่มีใครว่าอะไร เราคุยกันได้แบบเหมือนเพื่อน คือทุกคนเป็นส่วนใหญ่เลยแหละ เป็นส่วนใหญ่มากในการ ทำงานของนิวที่ทำให้นิวแบบเอออยากจะทำงาน อยากจะตอบแทนทุกคนด้วยผลงานที่มันดีๆ
อื
ขอบคุณทุกคนมาก
ม
รักนะจ๊ะ
ไอ้ยะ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 
<laughs>
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับผมจิกทัชพลสุวรรณพินิจครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนิวมากเลยขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง อี บิส กับรายการเรื่องนี้ดีนะ
เรื่องนี้ดีนะ เย่
เอากินกินกิน